ลิเบียจะพาทุกคนไปเปรียบเทียบกันชัดๆกับเคสกันกระแทกแบรนด์ UAG ทั้งหมด แปด รุ่นด้วยกัน สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Unbox and Co นะครับ แล้ววันนี้อยู่กับ Lifestyle Partner ลิเบียหรือว่า แอล พี ลิเบียนั่นเองครับ แล้ววันนี้ช่วง Unbox รีวิวง่ายรู้เรื่องได้ใน ห้า นาทีลิเบียจะพาทุกคนไปเปรียบเทียบกันชัดๆกับเคสกันกระแทกแบรนด์ UAG ทั้งหมด แปด รุ่นด้วยกัน รุ่นไหนเหมาะกับใครแล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ยแตกต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้เราไปดูรีวิวพร้อมๆกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับนั่นก็คือรุ่น Monarch นั่นเองครับ วัสดุของรุ่น Monarch ที่นำมารีวิวในวันนี้จะเป็นรุ่นที่ทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีความพิเศษและแข็งแรงมากกว่ารุ่นอื่นๆนั่นเองครับ จุดเด่นของรุ่นนี้จะอยู่ตรงที่มุมทั้ง สี่ ของตัวเครื่อง และด้านในจะมีการปั๊มรังผึ้งซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของ UAG ที่จะช่วยปกป้องตัวเครื่องนั่นเองครับ แม้ว่ารุ่น Monarch เนี่ยจะมีขนาดใหญ่และก็น้ำหนักมาก แต่ว่ารุ่นนี้ก็ยังรองรับการชาร์จแบบไร้สายได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญยังรับประกันถึง สิบ ปีด้วยกันเหมาะกับสายลุยเลเวล สิบ ไม่ต้องห่วงเรื่องเคสตกและแตกกันเลยครับ และรุ่นต่อมานะครับนั่นก็คือรุ่น Pathfinder นั่นเองครับ วัสดุของรุ่น Pathfinder จะทำมาจากโพลีคาร์บอเนตผสมกับ พี พี ยู ดีไซน์เคสดูคลาสสิกไม่หนาและบางจนเกินไปครับ จุดเด่นของรุ่นนี้จะเน้นความคล่องตัวในการใช้งานมือเดียวมากกว่า มีการดีไซน์มุมกันกระแทก และปั๊มรังผึ้งด้านในเหมือนรุ่น Monarch เลยครับ เหมาะกับทุกเพศทุกวัย รวมไปถึงคนที่มีขนาดมือเล็ก ที่เน้นการใช้งานมือเดียวบ่อยๆครับ และรุ่นต่อมานะครับนั่นก็คือรุ่น Metropolis นั่นเองครับ รุ่นนี้แค่เห็นดีไซน์ก็กินขาดแล้วครับ เพราะวัสดุเนี่ยทำมาจากหนังแท้ จุดเด่นจะอยู่ที่ขอบกันกระแทกที่มีความอ่อนนุ่ม และตัวเคสมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ สิบสาม กรัมเองครับ เวลาที่จับสมาร์ทโฟนขึ้นมา ก็ถนัดมือขึ้นมาก พกพาง่าย จะถือใช้งานก็สะดวกตลอดเวลาเลยครับ เหมาะกับคนที่ชอบเคสหนังที่น้ำหนักเบา ถือแล้วเกาะมือไม่ลื่น พร้อมทั้งกันกระแทกได้ดีเยี่ยม ต่อมานะครับก็คือรุ่น Outback นั่นเองครับ วัสดุของรุ่นนี้จะมีความพิเศษตรงที่ผลิตมาจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติครับ จุดเด่นจะเห็นได้ตั้งแต่ดีไซน์ที่มีความเรียบหรู มินิมอลนิดๆ น้ำหนักเบา ตัวเคสมีความยืดหยุ่นสูง แต่รุ่นนี้อาจจะต้องระวังเรื่องรอยขีดข่วนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายนิดนึงครับ เหมาะกับคนที่อยากได้เคสที่เรียบๆ น้ำหนักเบา กันกระแทกได้ดีตามสไตล์ของ UAG พร้อมทั้งยังร่วมกันรักโลกไปในตัวด้วยครับ และต่อมานะครับนั่นก็คือรุ่น Civilian นั่นเอง วัสดุของรุ่นนี้จะเหมือนกับรุ่น Pathfinder เลยครับ จะแตกต่างกันที่ดีไซน์ที่จะมีความบางกว่า ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป เน้นความมินิมอล เก็บเข้ากระเป๋าได้ง่ายมากๆเลยครับ เหมาะกับคนที่ชอบความเรียบๆ จับถนัดมือ แต่ยังแฝงไปด้วยความแข็งแรงของ UAG นั่นเองครับ และ สาม รุ่นที่ทาง UAG เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ภายในคอนเซปต์ Strong is Beautiful เพื่อเอาใจกลุ่มสาวๆ โดยเฉพาะนั่นก็คือรุ่น Anchor Move และ Lucent นั่นเองครับ แต่ละรุ่นเนี่ยแตกต่างกันยังไงและเหมาะกับใครบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
วัสดุของรุ่น Anchor ทำมาจาก พี ซี และ ที พี ยู ที่มีความแข็งแรงและน้ำหนักเบา จุดเด่นจะอยู่ตรงที่ถูกออกแบบให้ดูเรียบขึ้น มีความแฟชั่นสูง กับคอนเซปต์ Strong is Beautiful และที่ลิเบียชอบก็ตรงที่ UAG เขาได้เพิ่มลูกเล่นด้วยลายเส้นโค้ง ตรงบริเวณเลนส์กล้องนั่นเองครับ ทำให้น่าใช้งานมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ รุ่นนี้เนี่ยจะเหมาะกับผู้หญิงโดยเฉพาะ มีสีให้เลือกเยอะขึ้น ดีไซน์ดูทันสมัย เอาใจสายแฟชั่นที่อยากมีเคสเก๋ๆไว้ใช้งานยาวๆนั่นเองครับ
และต่อมานะครับก็คือรุ่น Morph นั่นเองครับ
วัสดุของรุ่นนี้จะคล้ายๆรุ่น Pio เลยครับ ที่บริเวณตัวเคสจะมีความแข็งแรง และตรงขอบจะมีความนุ่มมากขึ้น แต่ว่ารุ่น Morph เนี่ยจะมีด้านขอบที่ใหญ่กว่านิดนึง แต่ไม่มีปัญหากับการถือเลยครับ ซึ่งเป็นอีกรุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จุดเด่นจะอยู่ตรงที่จับและถนัดมือมากขึ้น ไม่ลื่น ปุ่มกดไม่แข็งจนเกินไป มีมุมกันกระแทกทั้งสี่มุม เหมาะกับคนที่เน้นโชว์สีตัวเครื่อง ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยครับ
และรุ่นสุดท้ายนะครับนั่นก็คือรุ่น Lucent นั่นเอง วัสดุของรุ่นนี้เนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่ทำมาจาก ที พี ยู ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเน้นความเบาบางและจับถนัดมือโดยเฉพาะครับ ปุ่มกดด้านข้างเนี่ยก็จะกดง่ายขึ้น ส่วนขอบก็จะมีการดีไซน์แบบกริดทำให้ตำแหน่งการวางนิ้วจับถนัดมือง่ายขึ้นนั่นเองครับ รุ่นนี้จะเหมาะกับคนที่ต้องการเคสที่เน้นความเบาบาง กันกระแทกในระดับไม่รุนแรงมาก พกพาสะดวก จับแล้วถนัดมือกระชับมือมากขึ้นนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ว่าครั้งหน้าเราจะหยิบสินค้าชิ้นไหนมารีวิว และแกดเจิตที่น่าสนใจจะเป็นอะไร และจะพบกับ Lifestyle Partner คนไหน ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel Unbox and Co ด้วยนะครับ หรือถ้าต้องการสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถ inbox เข้ามาที่แฟนเพจ Unbox and Co หรือ ไลน์ at s i Unbox and Co ได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราทำคลิปดีๆออกมารีวิวในครั้งต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ลิเวียต้องขอตัวลาไปตอบลูกค้าในเพจก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย